เสียงมันสามมิติเลยเนาะโอ้โหสวยงาม
ใช่ใช่ คือถ้าฟังอย่างเงี้ยอ่าบางคนบอกว่ามันน่าจะมี sub แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ต่อ sub
ใช่เราไม่ได้ต่อเลยนะเนี่ยเห็นชัดๆเลยเนี่ยซับตัวนี้ไม่มีสายอะไรต่อนะไม่เชื่อมอะไรเลยนะโล่งๆฮะ
ข้างหลังก็ไม่มี sub ครับ
ห้องก็โล่งนะหลังคาสูงเหมือนห้องทั่วไปนะฮะ
แล้วห้องทั่วไปฮะ
นี่นะเหมือนห้องนั่งเล่นทั่วไปนะเหมือนไม่
เหมือนอยู่ที่บ้าน
ไม่ได้เป็นห้องเก็บเสียงอะไรมาก
ครับ
นะเป็นกระจกธรรมดาเนี่ยเหมือนอยู่บ้านเลย
ใช่ใช่
อ่าสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับพี่
ลองถ่ายรอบๆนี้ดูก่อน
นะฮะรอบๆนี้นะอันนี้อยู่กับพี่โมดนะฮะที่ Inter Hi-Fi นะฮะเดี๋ยวผม เดี๋ยวตอนนี้พี่โมดกำลังจะจัดเตรียมลำโพงให้เราฟังนะฮะเป็นลำโพง ELAC นะฮะ นี่นะฮะอันนี้เป็นของใหม่หรือมือสองพี่
มือสองครับมือสองอ่าใช่
มือสองนะ โอ้มี sub ด้วยวันนี้มี sub มาเนี่ย
พาราดาม
โอ้โห
อัตราคิวสิบสองนิ้ว
นี่ฮะ ELAC นะฮะ เดี๋ยวผม ถ่ายเบอร์โทรไว้ก่อนแล้วกันนี่นะฮะมีไลน์ไลน์ตรงนี้นะพี่นะ M Soundbox นี่นะ
ใช่ใช่
ตรงนี้นะไลน์เป็น ไอ ดี ไลน์ใช่ไหมฮะ
ครับ
M จุด Soundbox นะฮะ แอดได้เลยนะ Inter Hi-Fi ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด สาม สอง นะฮะ ตอนนี้วันนี้เราจะใช้ระบบอ่าบลูทูธนะฮะ นี่นะฮะวันนี้เราจะลองใช้บลูทูธบ้างนะเพราะว่าเราใช้แผ่นมาเยอะแล้ว วันนี้จะลองเกาะกับบลูทูธตัวนี้นะฮะก็คือเป็นตัวเชื่อม เนาะ ก็คือเครื่อง
บลูทูธธรรมดา
เครื่องเสียง Hi-End เนี่ยมันใช้ตัวกล่องบลูทูธธรรมดาได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับอยู่ที่เราจะเลือกราคา
ต่อปกติเลยใช่ป่ะ
rate ไหน
อ่า อันนี้เป็นธรรมดาเลยใช่ไหมของพี่เนี่ย
ธรรมดาของสี่ห้าร้อย
อ่าโอเคเราจะมาลองดูนะเราใช้แผ่นมาเยอะแล้ว
แต่ใช้สายดีหน่อย
วันนี้ อ๋อหมายถึงว่าใช้สายให้มีคุณภาพหน่อย
ใช่
นี่นะฮะก็คือกล่องนี้เนาะสี่ห้าร้อยเอง
ใช่
กล่องบลูทูธกับมือถือนะฮะสมมุติว่าแล้วก็เป็นสายต่อ
เราใช้บลูทูธดีมันก็ดีขึ้น
ฮะ
อ่าก็ลงทุนหน่อย แต่นี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ฟังเพลง YouTube เท่าไหร่ก็เลย
อ่าก็ของพี่ธรรมดาเลยนะ
เออ ใช่
เราจะมาลองว่าธรรมดาธรรมดาเลย นะฮะเกาะกับมือถือตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะเปิด YouTube นะฮะ
โอเค
ก็คือตอนนี้ ระบบเสียงของเราก็คือว่า บูทกล่องบลูทูธที่รับสัญญาณแล้วก็มาเข้าตัวแอมนี้เลย
ใช่ใช่
สองตัวแค่นั้น
ใช่
จากมือถือนะฮะ
ใช่แล้วก็เล่นจากมือถือ
อ่า ไม่มีรีซิเวอร์ไม่มีตัวอื่นเลย
ไม่มี
นะเป็นแอมอย่างเดียวแล้วก็เข้าลำโพงเลยเอาง่ายๆเลยนะฮะ
ใช่ โอเคเปิดได้เลย
อันนี้นะฮะอันนี้เราเมื่อกี้เราเชื่อมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ ก็คือเป็นตัวบลูทูธนะฮะอ้าวเดี๋ยวติด password นะฮะ อ่าโอเคอันนี้นะฮะก็คือเปิดเปิดเพลงนะฮะในช่องผมเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะลองให้ดูว่า นี่นะฮะ อ่าผมเปิดแล้ว กดรีโมทแน่ นี่นะฮะ
ตัวนี้ใช้กับ ELAC
อ่าเดี๋ยวผมจะลองหยุดนะให้เพื่อนๆได้ดูนี่ก็คือตัวนี้เลยนะ นี่นะฮะอ่าโอเคผมเพลละ ตอนนี้เราเป็น system คือ ELAC
ELAC ลำโพง ELAC FS เจ็ดเจ็ด
ครับ อันนี้ไม่มี sub เลยนะพี่
ไม่มีไม่มีแค่ลำโพงสองตัว
ลำโพงสองตัวเท่านั้นนะไม่มี sub ไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ครับผม
อันนี้คือรีโมทของตัว power
ตัว power
นะฮะ ตัว ตัวบลูทูธไม่มีสัญญาณเสียงอะไรรับอย่างเดียว
รับอย่างเดียว
รับแล้วออกโดยตรงไม่มีการเพิ่มเสียงปรับเสียงทั้งสิ้น
ใช่ ไม่มีไม่มี
เนาะ
ครับ
นี่นะฮะ ELAC นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงก่อนนะเดี๋ยวจะให้พี่โมดอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นลำโพงยังไงราคาเท่าไหร่นะฮะรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห นี่นะ
ผมเล็กเสียงใหญ่
นี่ไล่ โอ้ นี่สามดอกแค่นี้นะที่เราได้ยินคือข้างละสามดอกแค่นี้
ใช่ใช่ ใช่แค่คู่คู่นี้คู่เดียว แค่คู่นี้คู่เดียว คู่อื่นไม่ได้ต่อ
นะฮะไม่ได้ต่อเลยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ลำโพงชุดนี้ก็มีแค่นี้เอง
อ่ามีแค่คู่เดียว
เห็นเห็นอยู่ สามดอก
ครับ รุ่นนี้
นี่ นี่นะฮะ
อ่า เอฟ เอส เจ็ดเจ็ด นี่แหละตัวนี้รู้สึกยังผลิตที่เยอรมันอยู่
นี่นะฮะ อืม
ไม่ใช่ผลิตจีนแดง
Made in เยอรมันนะ
ครับผม
อู้เสียงดีมาก เสียงมันสามมิติเลยเนาะโอ้โหสวยงาม
ใช่ใช่ คือถ้าฟังอย่างเงี้ยอ่าบางคนบอกว่า มันน่าจะมี sub แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ต่อ sub
ใช่เราไม่ได้ต่อเลยนะเนี่ยเห็นชัดๆเลยเนี่ยซับตัวนี้ไม่มีสายอะไรต่อนะไม่เชื่อมอะไรเลยนะโล่งๆฮะ
ข้างหลังก็ไม่มี sub ครับ
ห้องก็โล่งนะหลังคาสูงเหมือนห้องทั่วไปนะฮะ
เดี๋ยวห้องทั่วไปฮะ
นี่นะเหมือนห้องนั่งเล่นทั่วไปนะเหมือนไม่
เหมือนอยู่ที่บ้าน
ไม่ได้เป็นห้องเก็บเสียงอะไรมากนะเป็นกระจกธรรมดาเนี่ยเหมือนอยู่บ้านเลย
ครับผม ใช่ใช่
อันที่ใช้ power ของอะไรฮะเนี่ย
ของซักเด่นของอังกฤษ
ซัดเดนของอังกฤษ
ครับผม
ไอ้ power นี้ขายไหม
ขายครับ
ขาย
ครับ แต่ว่า
ถ้า ฮะ
sub เล่นตัวนี้มันจะเป็นของใหม่
อือหือ
อ่า ของมือสองไม่มี
อ่าถ้าถ้าอยากได้ power ก็มี
ครับ
เนาะ
ครับ
แต่นี้เราให้ลองเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองกับ Sudden ตัวเนี้ยกับลำโพงหลายๆลูก
ครับ ใช่ใช่
จะได้เห็นถึงความแตกต่างว่าเราเรา
จะได้รู้ว่าตอนนี้ลำโพงที่ร้านนี้มีเยอะมาก
ใช่ อ่าเนี่ยโหเต็มร้านเลยก็คือมีทั้งของใหม่กับมือสอง
<laughs> เข้ามาเยอะมาก ครับ
นะที่เห็นเห็นนี่คือของ
แต่ถ้าที่จะลองวันนี้คือจะลองของมือสอง
มือสอง
ที่ราคาไม่ไม่สูง
อ่า
ราคาเล่นแบบสบายๆเลย
ฮะ
ครับ
แล้วเราจะลองกับแอมตัวเดียวกันนะแล้วก็บลูทูธตัวเดียวกัน
ใช่ ใช่
นะอ่ะมีโฆษณาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราข้ามไป นี่เราเปิด YouTube จาก YouTube เลยนะให้เห็นชัดๆเลยมันมีโฆษณา เดี๋ยวผมจะข้ามให้
เล่นง่ายๆครับ บางทีเล่นจาก YouTube มันง่ายๆดีครับไม่เปลืองตังค์ไม่เปลืองตังค์มาก
อ่านี่ข้ามแล้วฮะ อ่าไปแล้ว
ถ้ามีตังค์หน่อยก็ซื้อ Spotify พวกนั้นเข้าไปก็
อ่า
ก็จะเล่นง่ายขึ้น
อ่า อ่าเมื่อกี้เรามิวไว้นะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะลองลำโพงเนี่ยให้ดูหลายๆตัวนะฮะ
ใช่
แล้วก็เราจะบอกราคาแล้วหนึ่งหนึ่งคลิปเนี่ยหนึ่งชุดเนี่ยเราจะบอกราคาไว้นะ
ครับ
ยังไงสมาชิกดูดูให้จบนะแล้วเราจะบอกราคาว่าราคาเท่าไหร่ยังไง นะฮะส่วนเบอร์ติดต่อเนี่ย Inter Hi-Fi นะฮะศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด สาม สองนะฮะ ผมถ่ายดูต้นคลิปแล้วนะฮะ เราจะใช้ power กับตัวกำเนิดเสียงตัวเดียวกันก็คือมือถือตัวเดียวแล้วก็นี้เราจะเปลี่ยนแค่ลำโพง
ตัวเดียว ใช่ใช่
เนาะดูติดตามไปดูหลายๆคลิปนะฮะ
อ่า
อันนี้เป็น ELAC นะ
ครับอีแลกอีแลกมีสองชุดเดี๋ยวลองอีกชุดหนึ่งคู่กัน
ชุดนี้อยู่ อ่าเดี๋ยวลองชุดเล็กอันนี้คือราคาจะประหยัดหน่อย
อ่า ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงจบนะฮะเดี๋ยวผมจะคุยราคาให้นะ อันนี้เราฟังเพลงไปเรื่อยๆแล้วเราจะดูเรื่อยๆนะฮะว่านี่มีชุดนี้ด้วย
อันนี้เป็นชุด home ฮะ
home theater นะ
ครับผมอันนี้ขายเป็นชุด
ก็คือขายทั้งมีมี sub ไหมฮะ
อ่าขาดแค่ sub อย่างเดียว
อ่าไปเอา sub อะไรใส่ก็ได้
แต่คือมีคู่หน้า center แล้วก็อ่า surround
ฮะโอเคเลยก็คือ หนึ่งสี่ชิ้นเนาะ
สี่ชิ้น
หนึ่งสองสามสี่อ่า
ครับ
สี่เฮ้ยห้าชิ้นสิเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชิ้น
ห้าชิ้นห้าชิ้น
ยังขาดจุดหนึ่ง
ก็ขาดแค่
ไอไอจุดหนึ่งคือ sub
sub sub แค่นั้นเอง
เนาะไปหา sub อย่างอื่นหรือจะเอา sub ที่นี่ก็ได้นะ ตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า
เนาะ แต่ไอชุด home theater ถ้าเราลองเนี่ย เราจะลองได้แค่คู่หน้านะคู่ซ้ายขวาเพราะเราไม่มีตัว
อ่าใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเราเราไม่มี
ตัว receiver ที่ออก ห้าจุดหนึ่ง
ใช่
ก็คือผมว่า
เราไม่ได้ต่อเอาไว้
ผมว่าแค่ซ้ายขวาก็โอเคแล้วเนาะได้ยินแล้วก็โอเคแล้วล่ะ
คือสภาพใหม่มาก
ฮะ แล้วก็อาจจะลองอันนี้มันจะลอง sub ได้ไหมฮะถ้า sub
sub มันก็ลองแค่ว่ามีเสียงออก
อ่ามีเสียงออกได้อยู่เนาะ
แค่นั้นเองครับผม ก็คือถ้าสนใจโทรมาเดี๋ยวลองให้ดูว่ามีเสียงออกไม่มีอันนี้นี่ก็ sub อีกตัวหนึ่ง
โอ้ย นี่นี่ก็ sub อีกตัวหนึ่ง ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยต่อให้ลองดูนะฮะไม่เป็นไร
อันนี้จะเหมาะกับเซตนี้เลย
เซตนี้ อันนี้ของ
นี่จะมีรีโมท
โอ้โห นี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะฮะ ลองฟังกันยาวๆเลยคือหลายๆคลิปนะฮะ ติดตามชมหลายๆคลิปนะ ผมจะออกเรื่อยๆนะฮะ จะมาอัปเดตของพี่พี่โมดเนี่ยเรื่อยๆนะ
ครับ
พี่โมดนี่ถือว่าเป็นร้านเครื่องเสียง Hi-End เลย
อ่าก็ก็
ที่ย้ายมาจาก Fortune นะ
ก็จะคัดเกรดนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเอามาแล้วซ่อมจะไม่ค่อยเอามา
ฮะ ฮะ ก็คือแต่ละตัวเนี่ยเนียบๆเลยนะฮะถ้าจะเห็นเนี่ย
ครับ
จะไม่ค่อยมีตำหนิไม่ค่อยมีอะไร ขัดมาเนียบๆเลย อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาคุยกัน ELAC ตัวเนี้ยเป็นไงบ้างครับพี่
ครับ
เป็น
อ่าจริงๆ
สเปคหรืออะไรเงี้ย
ELAC ตัวนี้น่าเล่นเป็นลำโพงที่ไม่ใหญ่มาก
ฮะ
แล้วเสียงใหญ่
ฮะ
อ่าเหมาะเหมาะเหมาะมากแล้วราคาไม่สูง
ฮะ
ราคาแค่หมื่นห้าพันเก้าเอง
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท
ใช่
โอ้โห อันนี้จัดส่งด้วย
ถูกมาก อ่าเดี๋ยวตกลงกันอีกทีนึง
อ่า
ว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้
ฮะ แต่ว่าสามารถ
อ่าถ้าอยู่ใกล้เนี่ยอาจจะส่งฟรี
ฮะ อ่า
ถ้าอยู่ไกลอาจจะคุยอีกทีนึงอ่ามีค่าแพ็คไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยมา
มี มีค่าขนส่งนิดหน่อย อ่าแต่ว่าจัดส่งต่างจังหวัดได้
ได้ครับ
หมื่นห้าพันเก้าร้อยเองนะฮะ
ครับผม
เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมให้ฟังเสียงนะ หมื่นห้าพันสุดยอดเลย
คือลำโพงมันไม่ใหญ่มากไปตั้งในห้องมันที่ไม่ต้องใหญ่มากมันจะพอดีเลย
ฮะ ฮะ ก็คือถ้าพี่แนะนำเนี่ยเหมาะสำหรับการ
อ่าเพราะบางคนกลัวว่าห้องเล็กแล้วลำโพงใหญ่เกินไปมันจะจะล้นอะไรเงี้ยแต่เนี่ยมันไม่ใหญ่มากมันกำลังดี
อืม ฮะ อืม มันเปิดเบาๆได้
ใช่กำลังดี
ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดแนะนำว่าจะเอาไปไปฟังเพลงดูหนังหรือยังไงดีฮะ
อีแลกอีแลกมันอยู่ที่เราจะใช้ครับ
ฮะ
เออถ้าเราใช้ดูหนังมันก็ได้
อืม
ฟังเพลงมันก็ได้
ฟังเพลงก็ได้
คือ ELAC เนี่ยฟังเพลงก็ดี
ฮะ
ครับ
เนี่ยฟังเพลงดีแน่นอนเลยเพราะเนี่ยตอนนี้เราฟังเพลงอยู่นะเสียง
แล้วอย่างลำโพง ELAC พวกเนี้ยถ้าสภาพแบบพวกเนี้ยมามันไม่นาน
ฮะ
มีแต่ค้นหา
อืม
ครับ
แต่ทำเป็นชุด home theater ก็ได้
ได้
ถ้าเป็นซ้ายขวา
มันก็จะมีมีคู่นี้เป็น surround ให้ได้
ได้
ELAC เหมือนกันจับคู่กันได้
อ๋อ อีกอย่างเหมือนกัน ฮะ
อ่าก็คือตัวนั้นเป็นคู่หน้าตัวนี้เป็น surround ซ้ายขวา
แล้วก็หา center เอา
อ่า
อืม
center ก็มี
center ต่างหาก
ใช่
โอ้โห
center ELAC เหมือนกัน
ELAC เหมือนกัน
ใช่งั้นเดี๋ยวเราลองคู่คู่คู่เล็ก
โอ้นี่ฮะ โอ้โห center อ่ะ เดี๋ยวเราลองฟังคู่เล็กกันเนาะ
อ่า
เนี่ย เราจะใช้ต้นกำเนิดเดิมนะ ก็คือใช้
เหมือนเดิม
แอมของเนี่ยฮะ Sudden เหมือนเดิม แล้วก็ตัว อันนี้จะลองตัวเล็กนะ
ลองลองลองไว้บนบนลำโพงเลย
ฮะ โอเค ตัวใหญ่นี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเนาะ
ลองเสียงดู หมื่นห้าพันเก้า
อ่า เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมตัดคลิปเลยนะ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวดูต่อเลยนะฮะ